วนที่ 3 เลข 1 จำนวนที่ 4 เลข 3 จำนวนที่ 5 เลข 2 นะคะ เราต้องการเรียงจากมากไปหาน้อยใช่ไหมคะ เรียงจากมากไปหาน้อย เลขอะไรมากที่สุดคะ เลข 3 มากที่สุดนะคะ เลข 3 แต่เลข 3 มันเท่ากัน 3 จำนวน ดังนั้นเราก็มาดูจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก่อนนะคะ ก็คือเลข 1 ที่หลักร้อยนะคะ เลข 1 ที่หลักร้อยจะมีค่าน้อยที่สุด ดังนั้น เลข 1 ที่หลักร้อยก็คือจำนวนใดคะ คือ 123 จะมีค่าน้อยที่สุดนะคะ เราก็เติม 123 ไปด้านหลังสุดนะคะ เติม 123 ไปด้านหลังสุด เพราะว่าเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ อย่าสับสนนะคะ ต่อไปเลข 1 หายไปแล้ว เราก็ตัดออกนะคะ จะได้เห็นชัดนะคะว่ามันเหลือเลขอะไรบ้าง จำนวน 123 ก็ตัดออกไปเลยนะคะ ก็จะเหลืออีก 4 จำนวนนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าเลขอะไรที่อยู่ในหลักร้อยที่แตกต่างจากพวกคะ ก็คือเลข 2 ซึ่งจะน้อยกว่าเลข 3 นะคะ เลข 2 นี้นะคะ น้อยกว่าเลข 3 ที่เหลือ เลข 2 อยู่ในหลักร้อยก็คือจำนวน 232 นะคะ จำนวนที่น้อยกว่าที่รองลงมาก็ต้องอยู่ในอันดับที่ 4 นะคะ 232 ก็อยู่ในอันดับที่ 4 ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเรียงได้แล้วเราก็ตัดออกนะคะ ก็จะเหลือแค่ 3 จำนวนนะคะ คือ 321 312 และ 323 นะคะ งั้นเดี๋ยวลบพวกนี้ออกก่อนจะได้เห็นชัดๆนะคะ ลบออกแล้ว ก็เหลืออะไรบ้างนะคะเมื่อกี้ เหลือจำนวนที่ขึ้นต้นด้วยเลข 3 ใช่ไหมคะ 321 312 และ 323 เราก็มาดูที่หลักสิบนะคะ หลักสิบ พิจารณาที่หลักสิบ จำนวนที่ 1 คือเลข 2 มีค่าเป็น 20 จำนวนที่ 2 คือเลข 1 มีค่าเป็น 10 จำนวนที่ 3 คือเลข 2 มีค่าเป็น 20 เราก็ดูเลขที่แตกต่างก่อนนะคะ หรือว่านักเรียนจะมาเขียนไว้ด้านหลังให้เห็นชัดๆก็ได้ค่ะ จำนวนที่ 1 มีหลัก 10 เป็นเลข 2 จำนวนที่ 2 มีหลัก 10 เป็นเลข 1 จำนวนที่ 3 มีหลัก 10 เป็นเลข 2 ดังนั้น จำนวนที่แตกต่างก็คือเลข 1 นะคะ เลข 1 จะน้อยที่สุด ก็ต้องเรียงจากอะไรนะคะ เลข 1 จะน้อยที่สุด เขาให้เรียงจากมากไปหาน้อยใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนที่มีเลข 1 อยู่ในหลักสิบก็คือ 312 จะเป็นจำนวนที่อันดับที่ 3 นี่นะคะ ก็มาเติมในอันดับที่ 3 นี่นะคะ ต่อไปที่หายไป 3 จำนวนเราก็ตัดออกไป 3 จำนวน ก็เหลือแค่ 321 และ 323 นะคะ เราก็พิจารณาหลักสิบไปแล้ว หลักสิบมันเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาที่หลักหน่วยต่อนะคะ หลักหน่วยคือเลข 1 และเลข 3 นะคะ จำนวนแรกคือเลข 1 มีค่าเป็น 1 จำนวนที่ 2 คือเลข 3 มีค่าเป็น 3 เปรียบเทียบกันนะคะ 1 จะน้อยกว่า 3 ดังนั้น 321 จะน้อยกว่า 323 นะคะ 321 จะน้อยกว่า 323 นะคะ ก็เติม 321 เป็นอันดับ 2 323 เป็นอันดับ 1 นะคะ ก็จะได้ดังนี้นะคะ ค่ะ ดูข้อ 4 ต่อนะคะ ข้อ 4 อันดับที่ 1 จำนวนที่ 1 ก็คือ 998 จำนวนที่ 2 898 จำนวนที่ 3 1,000 จำนวนที่ 4 889 จำนวนที่ 5 989 อันนี้จะเห็นชัดเลยใช่ไหมคะ จะมี 1,000 ที่เป็น 4 หลักเท่านั้น ดังนั้นเติม 1,000 ไว้ด้านหน้าสุดเลยค่ะ ต่อไป เติมแล้วก็ตัดออกนะคะ ต่อไปเหลือ 4 จำนวน เหลือ 4 จำนวนให้ดูที่หลักอะไรคะ ดูที่หลักร้อยก่อนนะคะ หลักร้อยของจำนวนแรกก็คือเลข 9 มีค่าเป็น 900 จำนวนที่ 2 เลข 8 มีค่าเป็น 800 จำนวนที่ 3 เลข 8 มีค่าเป็น 800 จำนวนที่ 4 เลข 9 มีค่าเป็น 900 เราก็มาเขียนหลักร้อยเรียงกันดูนะคะ จำนวนที่ 1 จำนวนที่ 2 จำนวนที่ 3 และจำนวนที่ 4 เขาก็จะให้เรียงจากมากไปหาน้อยใช่ไหมคะ เลขที่มากก็คือเลข 9 มากกว่าเลข 8 และมีเลข 9 ซ้ำกัน เลข 9 เหมือนกัน 2 ตัว แล้วมีเลข 8 เหมือนกัน 2 ตัว ดังนั้นจำนวนที่มีเลข 9 อยู่ในหลักร้อยมีอยู่ 2 จำนวน และเลข 8 ที่อยู่ในหลักร้อยมีอยู่ 2 จำนวนเช่นกัน ดูที่จำนวนที่มีเลข 9 อยู่ในหลักร้อยก่อนนะคะ จำนวนที่มีเลข 9 อยู่ในหลักร้อยนะคะ ก็คือ 998 และ 989 ค่ะ ดูที่หลักร้อยเป็นเลข 9 เหมือนกัน ดังนั้นให้เราพิจารณาที่หลักสิบต่อนะคะ หลักสิบคือเลข จำนวนแรกคือเลข 9 จำนวนที่ 2 คือเลข 8 ดังนั้นเปรียบเทียบกันได้หรือยังคะ เปรียบเทียบกันได้แล้ว เขาให้เรียงจากอะไรคะ เขาให้เรียงจากมากไปหาน้อยใช่ไหมคะ จำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 อันไหนมากกว่ากันคะ ให้ดูที่หลักสิบก็คือ 998 มากกว่า ดังนั้นก็จะเรียงได้ดังนี้ก็คือ 998 แล้วก็เป็น 989 ต่อนะคะ เรียงได้แล้วเราก็ตัดออกเลยนะคะ อันนี้ก็ตัดออกไปได้แล้ว ก็จะเหลือจำนวนที่มีเลข 8 อยู่ในหลักร้อย 2 จำนวนที่เราจะต้องมาพิจารณาเป็น 2 จำนวนสุดท้ายนี่นะคะ คือ 898 และ 889 นะคะ หลักร้อยเราพิจารณาไปแล้ว ดังนั้นมาพิจารณาหลักสิบต่อนะคะ หลักสิบของ 900 ไม่ใช่นะคะ หลักสิบของ 898 หลักสิบของ 898 ก็คือเลข 9 นะคะ ต่อไปหลักสิบของ 889 ก็คือเลข 8 นะคะ ดังนั้นเขาให้เรียงจากมากไปหาน้อยจะได้ว่าจำนวนใดมาก่อนคะ ตอบ 898 มาก่อน 889 ใครที่ตอบถูกเก่งมากค่ะ เราก็จะเขียนจำนวนได้ดังนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้หรือเปล่าเอ่ย ใครทำได้ทุกข้อเก่งมากเลยค่ะ เรามาสรุปการเรียงลำดับจำนวน ไม่ว่าจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก หรือเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย เราอาจทำได้โดย หาจำนวนที่มากที่สุด หรือน้อยที่สุดก่อน 2. นำจำนวนมาเรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมาก ค่ะ สุดท้ายนี้ครูก็อยากจะให้นักเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้ทางไลน์กลุ่มเลยนะคะ แล้วคราวหน้ามาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ